เบิ่งดูไปน่ะเกี่ยวเฮาไว้น่ะมันคนรักกันแล้ว ไอ้ไข่ไอ้ไข่
เอามาไหมบ่ปู่
โอ้ยเขาเจ้าว่ามันกวนเขาเจ้าว่าซั่น
อ๋อมาอยู่ใหม่
ไอ้ไอ้ไข่
เออ
โอ้เราเอิ้นบักไข่
น้อยๆตอนนี้เนี่ย เอาไว้ได้กันได้เฮ็ดมันเลยมาบอกเลขกับบักกงถอย
อ๋อ
โอ้
เรื่องมันน่ะ
ครับงวดเมื่อกี้นี่บ่ปู่
ว่ามันเก้าห้าว่างั้น
โอ้ย
แต่ว่าฟังบ่เข้าใจบัดนี้มันเว้าภาษาลาวโอ้ยมันเว้าภาษาใต้
บ่ภาษาใต้
บอกภาษาใต้
โอ้แม่นไอ้ไข่เพิ่นอยู่ภาค
เออมันบอกมันคนใต้
โอ้
ครับ
ใต้
เพิ่นเป็นเพิ่นมาแต่ใต้เนาะ
แต่ใครอยู่ภาคใต้เด้
คือมันเพิ่นเหนือภาคใต้แล้ว โอ้ยเดี๋ยว
เพิ่นอยู่บ่ติโอ้เก้าห้าบ่ปู่
ไอ้บ่
เขา
หกห้าเก้าห้ามันบ่ออกดอกอันว่าวันเดือนท้ายสิบหก สิบสี่ สิบเอ็ดน่ะ
อืม
แต่ว่าบอกให้เจ้าน่ะวันนี้บ่ได้ออกทีวีได้มั้งเอาบ่ได้ออกอันนี้เอาเลขสี่ไว้เอาคนนี้เขาสิเฮ็ดเท่านี้บ่ใครบ่ตัวฮะ
บ่มีว่าซั่นปู่
บ่มีติ
ไปภาคใต้แล้วอีหลี
ว้าย
ว้าย
ห่าลังหนีบ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับมา
เอิ้น เอิ้นขึ้นมาแม่
เออทางทางเออก็สร้างก็สร้าง
อ้าวสร้างแปลกจังบัดนี้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพิ่นสิขึ้นมาใหม่ดอก
ว้าย
ไอ้ไข่ไปแล่นเล่นทางใดน้อไอ้ไข่
องค์
เอิ้นมาแม่ปู่เอิ้นมาบอก
ใส่น้อยบักหาใครอยู่เนาะ
แนวทาง พี่น้องเฮาแม่ปู่ครับ
ให้คิวปานนั้นติ
ครับ
ว่าเป็นตาย้านนั่นก็เจ้าว่าไอ้ดิ
ปู่
อืม
ดื้อบ่ปู่
มันบ่ดื้อดอกมันก็คือจังได๋คือมันเอาองค์นี้ก็ได้มีสององค์
โอ้มีอยู่สอง
โอ้ยเจ้าไม้เป็นวันเนี่ย
โอ้น้อย โอ้
ตอนนั้นนึงบ่ปู่
ขออนุญาตเบิ่งแหน่ปู่
เนี่ยเนี่ยว่ามันองค์ไง
โอ้ยก็เพิ่นผู้น้อยเนาะก็ย้อนเพิ่นดื้อเนาะปู่เนาะ
ๆเด็กน้อยน้อยนึง
เด็กน้อย
เด็กน้อยเนี่ยนะ
เนาะ
ขออนุญาตปู่
เอาเบิ่งรถอัน
อ๋อ
ไปกวนกับเจ้าเขาจะว่าน่ะ
โอ้ใส่เบิ่ง
แต่ว่ายามมื้อแลงมันอันผู้ผู้เป็นพ่อแม่บ่เห็นเด้เห็นแต่เด็กน้อยมันไปเล่นเด็กน้อย
เอาใส่นี่ อืมไปกวนเด็กน้อย
เออว่ามันกวนมันไปเล่น
ไปเล่นน้ำ
ไปเรียน
ไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้
ไปเล่นนำเด็กน้อย
พ่อกับแม่น่ะย้าน
โอ้
เด้อ
เพิ่นนี่ติปู่
นี่แหละ
โอ
เอาครับ
้
ลืมขึ้นพ่อบ่กองถอยเอ้าบักทุมถูได้ลูกได้เมียแล้วว่าบ่แม่นเขามาแต่ภาคใต้ปู่ตัวนี้บักไข่บักไข่เน่าคือปู่เอิ้นมันนั่นมันก็หัวกักๆๆ
อืม
เอออันนี้เอาเว้าแล้วเอาพร้อมไปเลย
ครับพร้อมแล้วปู่
ค่ะ
โอ้พอแล้ววันนี้มันบอก
โทษนะปู่
บักไข่บอกนะ
ครับผม
ยิงออกนะมันบอกเก้าสองห้าโตเดียวโคโล
งวดเนี่ย
เออบักไข่นะ
ปักไข่
เออมันบอก
เก้าสองห้าตัวเดียว
เออบัดนี้บักกองถอยกับบักกองทองผมบอกคือบักไข่ดอกผมบอกศูนย์หก เอาบักกองถอยเนี่ยเอ้ยบักกองทอบักกองมึงนี่ที่บอกกูต่อยจะบอกหลายตัวดอกกูหลายตัวกูงงมันบอกแปดหก
แปดหก
เออเนี่ยนะแล้วการให้ผีให้ผีนะผีนะเท่า
บัก
มันมาบอกอันสี่เกตมันเกตสี่
กองถอยบอกหกแปดติปู
อันสองคนหมดละต้องจะลงสูตรทั้งแต่ว่าก็หลงคือมันมีสามคนหมดละ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า
กองทอกกองถอย
กองถอยกองทอกนี่บอกศูนย์หก
ศูนย์หก
แปดหก
ศูนย์หกกับแปดหก
ศูนย์หกกับแปดหก
ต้องจำมึงสิบักแค่น่ะบอก
กองถอกกองถอย
เอ้เก้าสอง
เก้าสองห้าใคร
ห้า เออมันบางสิ
แต่นั่นไอ้ไข่
เออ
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่บอก
บัดนี้
เก้าสอง
เก้าสองห้า
ให้ผีเนี่ยบอกมันสี่เจ็ดเจ็ดสี่วะเนี่ยฟังบ่
ให้ผี
ให้ผี
เออ
ไหผี
พ่อใหญ่พ่อใหญ่นั่นแหละเดี๋ยวนี้ไอ้ผีมึงเศร้าเนี่ยมาเอาให้คนเบิ่ง
ค่ะ
นั่นแหละอันนี้
งวดงวดเมื่อกี้นี่ผู้ใดบอกถูกครับปู่งวดงวดที่ผ่านมา
งวดวังหัน
เขาเว้าผู้เดียว
เขาเว้าของเขาไป
เออเด็กน้อยบ่
อ๋อครับ
อันอัน
บ่เห็นแต่ผู้เฒ่าบ่เห็นแต่ไหผี
อืม
แต่ว่าไอ้ไข่นี่ล่ะที่บอกเว้า
มาเขาจูงกันมาเขาจูงกันมา
ครับ
อุ้มไก่เครื่องบินรถอิหยังบ่เอาเอามาน่ะ
อืม
เด็กน้อยๆอย่างนี้นะจูงแขนกันมานะผู้ใดสิว่าผู้ใดมานั่นน่ะไข่เน่าน่ะปู่
อืม ไหเขียนจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ
เอา
ไหไหหอหีบสระไอ
เออไอ้นั่นน่ะ
สระไอ
อันนี้แหละมันเมื่อคืนเนี่ยเอา
หอหีบ
หมุนนี่แหละ
อืม
กูสิกางกดนอนอยู่หั่นแล้วมันเต้นมากางน่ะหาบ่บ่สูนโอ้ตู้ให้ลูกบอกเลขดีว่าซั่นมันสิบอกปู่อยู่มึงบอกตัวเดียวนะบอกปู่กูก็สิบอกโอ้ลูกสิบอกไอ้มันออกเป็นภาษาเขาพาแต่งยี่สิบสามท่านว่านะอ้าวมึงคือบอกอันกับกูแต่คนเขาเจ้าแจ้แจ้กันอ๋อนี่เขาบอกลายเจ้าบอกกูหลายหวีหลาย
อืม อืมบอกผู้ละโตใครอยู่เนาะ
เลยจื้อเอาแต่เมื่อตีแรกมันบอกแต่วันผู้นี้เลขออกแล้วเขามาบอกเลย
เอาแต่ตัวแรกนะปู
มันดังขึ้นเก้าสองห้าเลขหกเป็นเป็นเป็นเลขเก้าต้องกลับขึ้นที่ต้องสองว่าห้า
เป็นหก
หกสองห้า
สาม
หกสองห้านำ
ห้าสองสองห้าขึ้นเอาเฮ้ยนี่จับเอาสามเท่านี้แหละมัน สามตัว ศูนย์หกกับแปดหกเขาบอกนะ
อืมศูนย์หกกับแปดหก
<laughs> ผู้เฒ่าน่ะแต่ว่าเพิ่นก็หึงหัว ว่ามันว่าสี่เกียรติเกียรติสี่ว่าซั่นน่ะ
ให้พีบ่ปู่
ให้ผี
เออให้ผี
ให้ผี
อันเดียวกันล่ะปู่
อืม
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
บางที่นั่นนะมันผีหลายถึงกับบวงสรวงทั้งเล่นแล้ว
ให้พี่ตัวใดครับขอครับปู่
สี่เกียรติเกียรติสี่บางที่แหละมันบ่น่ะ
อืมอ่าเจ็ดสี่แล้วละตัวเดียวสี่เจ็ดก็ได้
แค่มันสี่เกียรตินี่มันบ่น่ะ แล้วเขาเจ้าถึงอุ้มบักไข่ อุ้มที่นี่
อุ้มเป็นตัวคนนี่บ่ปู่
โอ้ย ความฝันเนาะอุ้ม
จังว่าความฝันน่ะ
ตั้งว่าโอ้บักไข่นี่มีที่ลีละเติบเด้
<laughs>
บ่ไปบ่คนให้เห็น ไปกดให้เห็นคนเห็นเขาเจ้าเดี๋ยวมาให้ มาให้คู่หนึ่ง นี่นะ
ไปกวนเด็กหน่อยมันบ่ปู
บ่ได้กวนเนี่ยมันไปเล่นน้ำอย่างน้อย
ไปเล่น
ไปเล่นไปเล่น
เล่นน้ำเด็กหน่อย
บ่ได้มันมาประจำพรรษามัน
น้ำเด็กน้อย
นั่น จับรถอันนี้ก็เอาตุ๊กตามันแล่นแล่นมา
โอ
เอาให้ปูเบิ่
ของ
้
งดูมันแม่นมันบ่
เล่นบ่ปู่
เออ
ขาดตัวใด
โอ้นี่แหละนี่แหละอันนี้บักไข่แล้วนี่นะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยนะ เออนี่ นี่แหละนะ อันนี้ไหผี อันนึงหันมันบ่บอกบางคืนแล้วมันบ่ อันเขาเขาพ่อกันเองนะ
เขาบอกกันเอง
บอกแต่ว่ากุมารทองนี่บ่ไทยมึงจะบอก หวยหลวงปู่ตัวไหนไข่ ผมจะบอกยี่สิบสาม มึงจะโกหกนะไม่โกหก บอกหลวงปู่แล้วอย่าบอกอีกมัน อ่าทีละนี่แหละมันมันคือคืนนะ
เมื่อคืนนี่บ่
สองสาม
เมื่อคืนเนี่ย
ปู่
สองสาม บักไข่บอก
เออใคร
สองสาม
เพราะมันตั้งว่าทุมนี่ไปถามมันเด้
อ๋อซุ่มนี่ไปถามมัน
ผีแล้วผีไปถามมันกัน
โอ้ซุ่มผีไปถามเล่า
เออมันว่ามันจะบอกหลาย
อืม
มันเลยบอกยี่สิบสาม
มันบอกมันบอกเพิ่งกันมันเห็นรถเด่นมันบอกเฮ้ยไอ้เด็กน้อยโว้เลยโว้แล้วตามภาษาน่ะ
เป็นเด็กน้อยอยู่
แล่นไปแล้วมันก็ผ่าขี้หัวขวน
เทิงผาขี้บ่ปู่
เออรู้ก็เป็นแต่หัวแต่หัวนะ
เทิงเล่นรถติปู่
เพิ่งเห็นรถ
ทั้งเล่นรถทั้งเล่นไก่อย่างบุ
อืมเทิงเล่นไก่
เล่นไก่ยัง
ของเล่นเพิ่น
เออแม่นของเล่น
เครื่องบินรถยัง
เออแม่น
ตีปีตีปี เข้าไปในศาลาแล้วนะถ้าเขาจะวุ่น นี่คือเขาบอกเยอะหลาย
ค่ะ
ครับ
ยี่สิบสาม
บอกผีเจ้าเจ้าบอกอะไรเนี่ยเอาไว้แต่บอกงวด
สองสามนะ
สองสามนำบ่
หน้า
แม่น
เอาสองสามนำมันบ่ปู
ค่ะ
โอ้ยมันบอก
เราได้ปู่ได้ยิน
เพราะมันมันบอกโดยตรงเด้
มันไปโอ้เขาถามกัน
ชุมในไหเดียวกันไปถามมัน
พี่พี่คุยกันถาม
เขาถามกัน
อืม
กัน
เออ
เลยเขียนว่าผีถามกัน
แล้วมันว่าบอกไปแล้วมันก็เฮ็ดแล้ว
เอา
อืม
อืมเทิงเล่นเทิงเว้าติปู่
โอ้ยดูตามเด็กน้อยเนี่ย
เอ
เอาวางสิ
มันยังไงระบาด
นี่ล่ะก็เลย
จังสิเห็นหมดคุกกล้อง
พอได้มาเฮ็ดห้องน้ำ
คนละเที่ยว
ให้ปู่จับให้
เอาเพิ่นบ่ขึ้นขึ้นมากอยู่เดี๋ยวนี้มักบ่คือหมู่
โอ้บ่ได้
มัก
เอาก่อนโลด
เอาเลขตัวมักน้ำปูน้ำเด้อ
มักเนี่ยมีสามตัวให้มันตัวลงตัวมัก
ปูมักตัวใดครับ
บ่พูดมักนี่มีศูนย์หกกับ เก้าสองสองห้านี่แหละนะ
ครับ
เป็นใคร
ขีดเส้นใต้ไว้นะ
แต่ว่าอันเลขหกนี่มันสิเป็นเลขเก้า เราก็เอาตัวเก้าสองห้าสองกลับไปตัวเนาะ
บ่ได้
ครับ
นี่แหละ
นี่
เลขเลขก็บอกง่ายๆ
มันว่าซิมการ์ดเต็มมันบ่ให้เทิงมันเอาซิมออก
นี่ล่ะ
ถ่ายบ่ได้เลย
เดี๋ยวจังว่าค่อยได้ลบตัวนี้มันเต็ม
มีหยังถามอีกบ่
ปู่มักตัวใดก็ค่ะ
อ้อ
เอาเพิ่น บัดนี้เอาใครว่าเอาสามก็ได้สี่ก็เลยก็เลย ไปเปลี่ยนไปเพิ่มสามสี่ ไอ้สาม เก้าห้าสี่ก็ออกมาแม่นเขาบอกใคร
อืม
โอ้งวดว่างหันบ่ปู่
โอ้ว่าหั่น
ถึงคักถึงแน่เนาะปูเนาะ
ก็เลขแล้วมันก็บอกอีกมันว่ามันมันไม่ออกหรอกเขาว่าวันแห่งความรักกู แต่ว่ามันจะออกเลขสี่ถึง
อืม
สี่เลยใส่
อืม
นี่นะมันมันโบอยู่
เขาเว้ากัน
ไอ้ไข่แม่นตัวสั่นปู่
มันโบคักแต่